คลังอาวุธพิฆาตมารครับทุกคน เฮ้ย การันตีเลยนะทุกคน325เพชรนะครับ การันตี โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะตั้งแต่วันที่ 28 มกราถึง 5 กุมภาเลยนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะทุกคน โอเคครับผม อ๋อ 5 ครั้งนะทุกคนหมุน 5 ครั้งเนี่ย เราก็จะการันตีเป็นนี่ครับผม เป็นคานะ คา 98 นะครับ damage +1ครับผม ความเร็ว reload -1แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่บวก1นะ โอเคครับผม ก็เลือกอันที่เราไม่อยากได้นะทุกคน อันไหนดีอ่ะ อันนี้ผมมีแล้ว แล้วก็อันนี้โอเค กล่องกินปืนแล้วกัน เพราะว่าผมมีแล้วไง อันนี้ก็เป็นเคียวนะครับผม เป็นไงเคียวเท่ป่ะ เราคุ้นๆนะ เคียวนี้อันนี้ก็คุ้นๆอยู่นะ แบบเหมือนกับอีกอันหนึ่งมากเลยเสีม่วงๆอ่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ผมเป็นซองนะทุกคน ระยะบวก2นะ แม่นยำบวก1นะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่-1นะทุกคน โอ้โห damage รุนแรงเลยนะ ผมว่า damage น่าจะรุน เพราะว่าเพิ่มระยะนะทุกคน อันเนี้ยเพิ่มระยะกับแม่นยำนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่นะทุกคน โอเคครับผมมา แต่หมุนเลยแล้วกันทุกคน พูดมากทำเพลง เฮ้ย9เพชร โอ้โหนึกว่าจะได้แบบ9เพชรแล้วออกเลยนะทุกคน โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม หมุนต่อครับผม หมุนต่อ แต่ว่า5ครั้งนี่การันตี โอ้โห โอ้โหใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ต่อไปนี่ยังไงก็มา ต่อไปยังไงก็มา โอเคครับ มีเลยไปนิดนึง มีเลยไปนิดนึงครับทุกคน หมุนต่อครับผม ใกล้ครบ5ครั้งละ เฮ้ย เป็นไงครับทุกคน ผมได้แล้วทุกคน ผมได้มาแล้วนะครับ เป็นไง อันนี้ก็ถือว่าดวงดีอยู่นะครับ ดวงดีอยู่นะ แล้วก็ถ้าผมหมุนอีกรอบนึงเนี่ย ถ้าผมหมุนอีกรอบนึงผมก็จะได้คาด้วยนะครับ ได้ skin คาด้วยนะ แล้วก็ถ้าดวงดีเนี่ย159เพชรเนี่ย ก็จะได้เคียวด้วยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าผมจะได้หรือเปล่านะ ขอให้ได้เลย โอ้โห ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้คา เมื่อกี้ก็ถือว่าได้คาไป เมื่อกี้ถือว่าได้คานะหมุนต่อ โอ้โห เกลือ เกลือ อย่าบอกว่าได้เหมา โอเคครับ ได้เหมาตู้ครับผม เหมาตู้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เคียวนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมก็ได้เคียวมาเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้ผมก็ จริงๆ ถ้าผมหยุดตรงนี้ก็ได้นะ เคียวนี่ก็ไม่เป็นไรก็ได้นะ หยุดแค่กินปืนก็ได้นะ ระยะกับแม่นยำนะสำหรับอันนี้นะทุกคน โอเคครับผมได้มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูบ้าง ทุกคนและนี่ครับผมเป็นเจ้าของหน้าดิสโก้ครับผมเพียงเติมครบนะ เติมครบนะเป็น top up นะครับ เติมครบ299เพชรก็รับไปเลยนะ ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาเอ้ย 27 มกราถึง 2 กุมภานะทุกคน นี่ครับผมเข้ามาที่หน้านี้นะทุกคนเห็นปะเป็นหน้าดิสโก้นะนี่ เป็นไงครับผมเท่ปะเท่ไหมเติมครบนะทุกคนก็น่าจะเติมประมาณนี่นะทุกคนก็เติม 0.99 ดอลเหรอ ก็ประมาณ100กว่าบาทนะทุกคน เติม100กว่าบาทนะ ประมาณ105บาทหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็นี่ก็จะได้รับไปนะ310เพชรนั้นทุกคน แล้วก็จะได้ ได้นี่มาเลยนะครับ นี่หน้าดิสโก้นะทุกคน โอ้โห เป็นไง เฮ้ยอะอย่าลืมเติมกันนะทุกคน โอเคผมไปเดี๋ยวผม เอ้ยแล้วไอ้ซองนี้ผมจะเอาไปลองยังไงดีเนี่ย ไว้เดี๋ยวผมไปลองให้ดูแล้วกันนะทุกคนสำหรับปืนลูกซองนี้นะโอเคครับผมใครที่หมดกี่เพชรเนี่ยก็มาบอกผมด้วยนะคอมเมนต์คุยกันได้นะทุกคน กดส่วนผมเนี่ยเหมาตู้ครับผมดวงไม่ค่อยดีไงก็เลยได้เหมาตู้ไปนะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน